สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาทำการ ทอดไก่นะครับโดยการเอาไก่ KFC นะครับทอดแล้วก็หลอกว่าตัวเองอ่ะทอดเองนะครับจริงๆผมไปซื้อไก่ KFC มานะครับนี่ฮะซื้อมาแล้วผมก็จะเอามาทอดใหม่นะครับคือผมจะหลอกนะครับว่าผมเนี่ยทำเองหมดนะครับรสชาติมันก็ต้องออกมาเหมือน KFC อย่างแน่นอนคือ KFC เนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วนะอันนี้เขาไม่ได้มาจ้างผมโปรโมทนะครับงานของเราในวันนี้นะก็คือการทอดไก่แล้วหลอกว่าเราทอดเองหมดปรุงเองหมดนะอยากรู้นะครับว่าปฏิกิริยาของคนกินเนี่ยมันจะรู้สึกเฮ้ยมันคุ้นเหมือน KFC หรือเปล่าวะมันใช่ KFC เปล่าวะทอดเหมือน KFC เลยอะไรอย่างนี้นะฮะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย ผมหลอกลวงนะจ๊ะดูนี่นะฮะทุกคนดูมันเป็นไก่ที่หายร้อนแล้วนะแล้วถ้าเราทอดใหม่เหมือนมันเราทอดใหม่ๆอ่ะ ถ้าผมทอดใหม่มันก็จะเหมือนผมเพิ่งมาทอดเสร็จปุ๊บคนกินก็จะเฮ้ยทำไมมันกรอบมันร้อนมันอร่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลองกินให้ดูแบบธรรมดากัน เยี่ยมอร่อย มาเริ่มเลยนะครับ ร้อนแล้วนะไก่ร้อนแล้วนะครับ ลงไปเลยครับ ทันเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทอดใหม่ดูนี่ เดี๋ยวลองดูความกรอบนะที่ทอดใหม่ๆ เนี่ยความทอดดูว่ามันจะกรอบหรือเปล่า อร่อยมากนะครับ จริงปกติ KFC แม่งก็อร่อยแล้ว ยี่พอผมทอดมันกรอบกว่าเดิมอีกคำ อร่อยเหี้ย ไก่สไปซี่เรานะครับเปลี่ยนสี แม่งเข้ากัน <laughs> เป๊ะเลย โอเค จากนี้ไปนะฮะผมก็จะไปตั้งแล้วนะก็เรียกคนมากินดูนะว่าไก่ทอดที่ผมทอดเพิ่งทอดเสร็จเนี่ยมันรสชาติดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอมาทุกคนผมจะเอาของพวกนี้นะไปตั้งแล้วก็เรียกคนอื่นมากินดูนะจ๊ะนี่ครับทุกคนผมก็ได้ทำการทอดไก่เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยโอ้โหแบบเหมือน KFC สูตร KFC เฮ้ยมาดู
ใช่เหรอ
สูตร KFC เลยกูไปดูมาในเน็ต
ไม่เหมือนว่ะ เออเหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนไหม
เหมือนเหมือน
นะกูแกะให้ชิมนี่ลองกัดดูกรอบสูตรหมักแป้งไปดูใน YouTube มา เหมือนนะ
อืมเหมือนเหมือน
เหมือนนะเราเดี๋ยวผมจะลองเรียกกาลินนะครับเราก็เรียกหลายๆคนเฮ้ยไปเรียกไอ้แต้วหน่อยดิ
เหมือน ได้ได้
เดี๋ยวให้มาสูตรกินซิมฉุด
เฮ้ยแต่เหมือนจริงเหมือนจริง
ตอนนี้ผมก็ต้องรอกาลินมานะครับเพราะกาลินกำลังหิวข้าวมันบอกนะครับแล้วผมก็กำลังมา
อุ้ยน่ารักนะ
รอเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว หรือเปล่า ใช่ปะ
พี่แต่
ไอ้แต้เหรอไอ้แต้วนี่กูทอดไก่ มานี่ มานี่กูทอดไก่ไก่ซอสไก่ KFC กูทอด
เหมือนไหม
มันนะ ลองชิมดูมานี่มานี่
กินได้ไหมเนี่ยเก่งทอดอ่ะ
เฮ้ย
กูทอด
อร่อยลองกินแล้ว
นี่กูทอดเหมือน KFC เลย
อุ๊ยน่ากินว่ะกูอยากกินไก่เนี่ย
ลองดิขาไก่
อันนี้รสอะไรมีปะ
นี่กูผสมพริกไอ้นั่นอะพริกเหมือนใน KFC อะ
เหมือนบิงอะนะ
พริกเผ็ดโอ้ยจะจิ้มดิโอ้เกินกูไม่
อากาศตรงไม่จิ้ม
ลอง
เอาลองกินที่ไม่จิ้มนะ
แบบกินแบบไม่จิ้มอะกูผสมแป้งโอเคปะ
อืม
เฮ้ย
อืม
อร่อยไหม
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
เหมือนนะ
อืม
ใช่เหรออันนี้วิงแซบเหรอมึงทำเป็นวิงแซบด้วยเหรอ
วิงแซ่บ
ไปไหนลองดิตรงนี้
กู วาซาบิไอ้อะไรวะไอ้ใส่ผงไอ้ปาปริก้า
แต่ทำไมมึงมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ
เอาเป็นตะไคร้ของแอนไงที่มันซื้อมา
ไม่เหมือนจริง
เบลเป็นไงสูตรของพี่ในการหมักแป้งโอเคป่ะยังไม่ได้แดก
มัน เออไม่ใช่เหรอ
มึงรีบกันเอาไปนี่ เบล ชิมเบลรู้คนเดียวว่าการหมักแป้งกูมันดีขนาดไหนเป็นไงกรอบป่ะ
เฮ้ย
กรอบ
กรอบ
กรอบหอมนุ่มในอร่อยไหม
โอเคเนี่ย
มึงกินแบบมึงกินไม่สนโลกแล้วตอนนี้
โอเคนี้ได้ไหม
อันนี้มึงอร่อยจริงหรือมึงตอแหล
อร่อยจริงดิ
เดี๋ยว อันนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ลองการชิมอันนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นของแบบแรอันนี้กูหมักอยู่
เอาได้ได้ ของแรนี่ของแร
กูหมักอร่อยไหม
อร่อย
แม่สูตรหมักแป้งเหมือน KFC ไหม
คล้าย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงโฆษณานะครับเรามาอยู่ในเว็บสุขฉันช็อปเป็นเว็บสุ่มบัตร Garena ขาย ID เกมนะครับเดี๋ยวผมสอนขั้นตอนวิธีการเติมก่อนนะครับเรามาที่เติมเงินผมเลือกเป็น True Wallet เปิด Wallet ขึ้นมานะครับแล้วกดโอนไปที่ของเบอร์นี้ครับให้เราเลือกเอาแค่เบอร์เดียวนะผมจะทำการโอนเลยนะครับ ยืนยันการโอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้เราเอาเลขอ้างอิงนะครับไปกรอกขั้นตอนในการเติมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วกดยืนยันการเติมนะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาที่หน้าหลักของเว็บนะครับแล้วไปที่สุ่มของรางวัลนะครับป๊าบเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า อุ้ยเริ่มต้นมาผมก็ได้30เลยนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้ของรางวัลเฮ้ยทำไมมันไม่ได้อ่ะโอ้เกิน 1,500 1,500 1,500สุ่มเสร็จมาดูที่ของรางวัลนะครับนี่ครับคัดลอกเสร็จปุ๊บไปวางยืนยันเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ในช่วงของคลิปเหมือนเดิมนะครับว้าวขายมาเพื่อน มาเนี่ย มึงกูนำลงเหนือ ของหมักกูหมักแป้งเองเพื่อนนั่งมึงอิ่มแล้วมั้งโอ๊ตมึงอิ่มแล้วมั้ง
โอ้คือครั้งแรก
เพื่อน
กินแล้วฟันหัก
ลองกินดู
ไม่ได้แซลมอนจัง
อ่ะมึงเหมือน KFC ไหมกูให้ละอ่ะกูให้มึงน่องหนึ่งกินเป็นน่องนะกูให้น่องหนึ่งเลยเพื่อน
อันนี้ทำเองเหรอ
ทำเอง
อร่อย
มัน KFC จังอ่ะ
เหมือนนะ
ใช่เหรอมึงทำเองเหรอ
เออกรอบหมัก
โอ้ย
ทำเองปะ
แป้ง
พี่เก่งหมักแป้งโหดมาก
มาโหดจังอ่ะ
สุดยอดเลย
มึงเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
จ้างไอ้เก่งเปิดร้านได้นะพี่
เป็นไง เออเปิดร้านหมักไก่กูไปดูในอินเทอร์เน็ตมา
ไม่ได้ทำเองไงปะ
เรียนรู้คนเดียว
ก็ทำเองไอ้
ก็น่าจะทำเองเห็นได้ยินเสียงมันทอดอยู่
ก็ใช่ไง
เออ
โหดเกิน
เป็นไงจ๊ะเป็นไงจ๊ะโหสุดยอดปะล่ะ
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
อร่อยไหม
เฮ้ยกูอยากให้มึงกินวิงแซ่บว่ะเพื่อนอันนี้กูทำเอง กูหมักมาเองกูอยากรู้ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงวะในการหมักวิงแซ่บ เอาไป บอกว่ากูไม่ต้องซื้อข้าวแดก <laughs> อิ่มเลย อ่ะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
หมักเองเหรอ
หมักเองกับมือเลย สูตรกูนี่แบบโอ้โหเอาง่าย KFC เผลอๆอาจจะมาขอสูตรเพิ่มอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ โอ้ยกูใช้หลายคืนนะเนี่ยกูกว่าจะไปดูสูตรมาเนี่ยในยู
แบลประกอบทำมา
ไม่ได้ก๊อปใครกูดูใน YouTube เนี่ยเป็น YouTube ต่างประเทศของ สิงคโปร์
หืม
เป็นไง
สุดยอด
ไม่หมักใช้ได้นะ
อร่อยอยู่
กรอบมึงลองยิงในกูว่ามันสุกเข้าเนื้ออะปกติถ้าทอดไม่เป็นอะมันจะสุกแบบอันนี้ใช่ป่ะสุกแดงๆฮะ
อืม ใช่ใช่
อ่ะลองดูนี่ทุกคน อย่างเงี้ยอ่ะดูเนี่ย เป็นไง นะไม่เห็นอันนี้เลย
เป็นแดงเลย
เออไม่เห็นเนื้อแรงเลยยังไง
ตอนในด้วย
ต้องให้เมียกูมาแดก
กรอบลงกรอบลง
เรียกแอนปะ
อ่านสตรีมอยู่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวกูเรียก
ไปดิ
เมียกูอึ้งอ่ะบอกเลย
อร่อยจริง
มึงหิวใช่ไหมนะ กูเห็นมึงกินแต่ไม่หยุดเลย
ไม่อร่อยอร่อย
ไม่พูดไม่จาเลยน้อง
อร่อยอร่อย
ไอ้แตงก็ไม่รู้นะจ๊ะกินไม่หยุดเลยเอาความเป็นจริงเอาอะไร
อืม
ขนาดไหน ขายได้ไหม
อืม
เฮ้ยฝีมือผมใช้ได้นะ โอ้อร่อยจัดอร่อยจัดดีใจจังเลย
เหมือน
มือกู เดี๋ยวรอแอนมาชิม เดี๋ยวรอ แอนอยู่ไหน โอ้เกินเอาแอนมายัง
ลงแรง
โอ้กากเกินเลย มาเพื่อนมึงคนเดียวก็ได้ ตาเนี้ยกูจะเอาของอร่อยที่สุดให้มึงกิน
อะไรนะ
ก็คือ ไหนๆไก่ตัวใหญ่อยู่นะปีกไก่กูทอดแบบอย่างดีปกติปีกไก่ใหญ่เนี่ยทอดยากสุดนะครับ
ทำไมวะ
เพราะว่าเนื้อมันซ่อนอยู่อ่ะมันเป็นชั้นเป็นชั้นอ่ะมันสุกยากอ่ะ กินเลย เฮ้ยอิ่มไหม โอเคกันได้ กรอบขนาดนี้ ฝีมือ
มันจะทำเองไหมน่ะ
โอ้ไม่ได้ทำเองอันนี้ซอส ซื้อผสม ทำเองก็เฮีย
เกิดมา
เก่งไหม อันนี้งานนี้กูทอดเพื่อจะให้ทุกคนกินกินเลยกินตามสบายกินเลย กูไม่ได้แกล้งด้วยกินเลยกูกินได้
กินจนอิ่มแล้ว
กินอิ่มแล้วเหรอ
อร่อยมาก
ฮะ หิวข้าวไหมโอ๊ตกินไหมเดี๋ยวกูถ่ายให้ อ่ะคลิปกูเนี่ยอ่ะกูให้พวกมึงกิน นะมึงกินแล้วตาแล้วยายไหม ไม่โอ๊ต
ว่าเหมือน
กินดีๆเดี๋ยว
อร่อยไหม
เหมือนจัดแหละ
เหมือน KFC นะ กูบอกแล้วไอ้เหี้ยกู
ไม่รู้สูตรมาจากไหน
คุณเนตช่องสิงคโปร์
ชื่อช่องอะไร
เอาอะไรมึงบอกเวียดนามนะ
เฮ้ยสิงคโปร์ เป็นไงกรอบ โหแม่งขายดีจัดอะไก่ KFC กูเนี่ย เดี๋ยวทำขายด้วย
เมื่อทำขายนี่ KFC อาจต้องมีแบบว่าหยุดเถอะพี่เดี๋ยวผมเจ๊ง
เออใช่ไหม
เออ
กูบอกแล้ว
สูตรมึงเลย
KFC เจ๊งอะ
ขอซื้อสูตรแบบห้ามทำอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาเจ๊ง
เขาบอกเอายัดเงินให้มึงเลยบอกพอจะเปิดนะ
นี่ เฮ้ย
เดี๋ยวคนอื่นตาย
เฮ้ยมันอร่อยจริงไหมเนี่ยเฮ้ยเอาจ่อยจริงไหม
อร่อยจนตาย
โอ้กูก็มึงก็ตอแหลกันนะ เฮ้ย KFC แบบ โอ้โห
ตกลง KFC เนี่ยคืออะไร
ไม่หมายถึงว่า KFC กูทำเอง KFC ทำเอง
ไม่เหรอ
เออ ทำไมมันอร่อยเหมือนไม่ได้ทำเองเหรอเพื่อน
เออ
มึงทำไมมึงดูถูกฝีมือขนาดนั้น
เหมือนในร้านเลย
เหมือนในร้านเลยเหรอ โอ้โห
ร้านไก่ทอดแถวบ้าน
ร้านไก่ทอดแถวบ้าน เอาหัวเอาจริงร้านไก่ทอดแถวบ้านอร่อยเท่านี้ปะ มีใครทอดอร่อยเท่ากูไหม ไว้เอาไว้พูดเอาพูดมา
ถ้ามีก็ KFC นี่แหละ
KFC เอามึงว่า KFC กับกูไหนอร่อยกว่ากันแต่ มึงว่า KFC กับกูอะไรอร่อยกว่ากัน
ถ้าเกิดกินมึงไม่อร่อย
เอากูหมายถึงของกูไอ้เหี้ย ยังไงโอ้โหกินไม่หยุดโอ้โหผมดูผมภูมิใจอ่ะโอ้โหทอดไก่ให้คนอื่นกินแล้วอร่อยโอ้ย นะผมลองชิมฝีมือตัวเองบ้างครับ อันนี้ไม่ใช่ ASMR ให้ทำให้ทุกคนมีความสุข ไอ้เหี้ยเหมือนคิวเตเนี่ย เนี่ยนะจุ่ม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 ขอจุ่มหน่อย
เปิดร้านเปิดร้าน เปิดร้านต้องทำแข่งกับ KFC แล้ว ตอนนี้ผู้พันเซลล์ก็ยังอึ้ง
ใช่ไหมเฮ้ยอึ้งเดี๋ยวอ่ะ
เขาน่าจะมองอยู่บนสวรรค์แล้วเขาบอก
คู่แข่งกูมาเกิดมาแล้ว
คู่แข่งเกิดมาแล้ว
เย้ ตอนคลิปนี้นะครับก็ถ้าสนุกยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 100,000 ไลค์ถ้าไม่มี dislike พี่แจกล้านหนึ่งนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ